พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่ 9 ทรงรับวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ ราชวรมหาวิหาร ไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์ พร้อมจัดสร้างพระราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศ สยามกุฎราชกุมาร ซึ่งเป็นมกุฎราชกุมารพระองค์แรกแห่งราชวงศ์จักรี ประดิษฐานไว้ที่ด้านหน้าอาคารเบญจมราชวรานุสรณ์ อาคารปฏิบัติธรรมแบบร่วมสมัยสีเหลืองเข้ม มีความโอ่โถง สะอาด สงบ ประโยชน์ใช้สอยครบครัน อาคารเบญจมราชวรานุสรณ์ ปัจจุบันเป็นศูนย์ศึกษาและปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนานาชาติ ที่มีความเป็นสัปปายะ หรือมีความเหมาะสมอย่างมากในการปฏิบัติธรรม จัดหลักสูตรปกติที่ปฏิบัติทุกวัน และหลักสูตรพิเศษทุกเดือน กรุงศรี ร่วมสืบสานความเป็นไทย